สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แก้วใจชาแนลนะคะ มาอีกแล้วกับช่องสมุนไพรและก็สมุนไพรบำรุงกำลังดีๆ เป็นสมุนไพรป่านะคะ วันนี้ได้ตามมาถ่ายทำพี่สาวสับยานะคะ วันนี้จะพามาให้รู้จักกับสมุนไพรกวาวเครือแดงนะคะ วันนี้เราจะให้เพื่อนๆได้เห็นต้นกวาวเครือแดงนะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ นี่สับมาแล้ว ถ้าสับมาแล้วจะออกยางเป็นสีแดงนะคะ เรียกว่ากวาวเครือแดง <coughs> จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะยางจะเป็นสีแดงนะคะ ไหลออกมาแบบนี้ ให้สังเกตได้กวาวเครือแดงก็จะมีกวาวเครือแดงกวาวเครือขาวนะคะ มีหลายชนิดนี่ค่ะ พี่สาวจะเน้นให้เราดูนะคะว่า เป็นกวาวเครือแดงที่ช่วยบำรุงกำลังนะ กวาวเครือแดงหรือเราเรียกกันที่ว่ากวาวหัวนะคะ หรือตาลจอมทอง จานเครือนะคะ จอมทอง นี่ค่ะ วันนี้ก็พามาเที่ยวชมให้เพื่อนๆได้รับชมสวนสมุนไพรที่อนุรักษ์ไว้นะคะ เป็นสมุนไพรดีๆทั้งนั้นเลย เป็นสมุนไพรที่มีอายุหลายสิบปีเลยนะคะ 40-50 ปีได้นี่ค่ะ เป็นทุ่งใหญ่ๆเลย มีแต่สมุนไพรดีๆทั้งนั้น วันนี้เราก็พามาดูกวาวเครือแดงนะคะ มีรสเย็นเบื่อเมาช่วยบำรุงร่างกายนะคะ เป็นยาอายุวัฒนะ ช่วยทำให้เซลล์ต่างๆในร่างกายมีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะคะ ช่วยทำให้ร่างกายและเนื้อเยื่อเสื่อมลงนะคะ เสื่อมช้าลงนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณ บำรุงสุขภาพเนื้อเยื่อเนื้อหนังให้เต่งตึงนะคะ โดยใช้หัวนะคะ ช่วยทำให้หน้าอกโตก็การใช้หัวนะคะ ช่วยบำรุงกำหนัด เพิ่มความต้องการทางเพศนะคะ ช่วยเพิ่มจำนวนของอสุจิ มีฤทธิ์เพิ่มความแข็งตัวของน้องชายได้ดีนะคะ กวาวเครือแดงก็มีสรรพคุณ มีคุณสมบัติช่วยบำรุงหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดไหลเวียนนะคะ รากและต้น ช่วยแก้โลหิตนะคะ อันนี้เราก็เป็นสมุนไพรชุดดองเหล้าบำรุงกำลังนะคะ จัดมาเป็นชุดโดยมีสมุนไพรหลากหลายชนิดค่ะ มีกวาวเครือแดง กวาวเครือขาว กำแพงเจ็ดชั้นนะคะ ห่อสะพานควาย เถาวัลย์เปรียงนะคะ กำลังควายถึก ฝางแดง แล้วก็เถาวัลย์เหล็ก ดูทุ่งสะค้าน ม้ากระทืบโลงนะคะ จัดมาเป็นแพ็คแบบนี้สะอาดสะอ้านน่าทานนะคะ ใช้ดองกับเหล้า ใช้เหล้าขาว 3-4 ขวดใหญ่นะคะ ดอง 1 อาทิตย์ถึง 2 อาทิตย์ขึ้นไป ยิ่งนานยิ่งดีนะคะ จะช่วยเพิ่มพละกำลังให้ท่านชายที่มีกำลังที่ถดถอย มีกำลังวังชาที่สดชื่นปึงปังนะคะ